ทางหินผานครับมาแล้วครับตอนนี้ครับ
จ้าผานกเค้าบ้านเฮาสวัสดีจ้าพี่น้อง
โอ้โห
เจ้าบ่าวก็กำลังสิมาแล้วเนาะจ้าพี่น้อง
เออ เอาคุณอ่ะโอ้ยยายติ๋วมาเลย
ก็สิมาถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งเนาะจ้า
เออ เออ เออ
อ่ามะนาวประจำที่ลูก
เอาไป
พี่ไม่ถอดรองเท้าเหรอคะ
เจ๊ติ๋วเขาด้วยครับเด้อทางเออไฟเจ้าสาวห้องตั้งรับดีๆแล้วกันเนี่ยเดี๋ยวเราไฟเจ้าสาวห้องเออก็ฟ้อนรับได้ไม่ได้เห็นมากันได้นะที่ใส่รอบไปเลยเออมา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 ไม่ตุ้ยไม่ตุ้ยห้ามเขาหน่อยต้อนรับเจ้าบ่าวได้คนเป็นยังไงเนาะเจ้าบ่าวห้อง เออ เออเออ เอาโอ้ยเสียงโห่นะเออเออ อ่ามาแล้วครับตอนนี้ครับทางคณะเจ้าบ่าวอ่าเดินทางมา อ่าลอดซุ้มประตูวังไผ่มาเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้จะเข้าสู่ หน้าบ้านเจ้าสาวแล้ว เออ เออเออเออ เอาเจ๊ติ๋วเจ๊ติ๋วเสียงโห่นะเสียงโห่นะ ว้าเสียงดังก็เสียงอันเครื่องเสียงอีกคนนึงเออพูดอ่ะ เออ เออโอ้ครับครับเสียงโห่มาแต่ไกลทีเดียวครับทางขบวนเจ้าบ่าวของเรานะครับ
ไปพี่เดินไปเรื่อย
เออมารับเด้อมารับเจ้าบ่าวเด้อทั้งเจ้าสาวเขา เออเสร็จแล้วประตูเจ้าสาวอยู่ไหนโอ้หลายประตูอยู่หลายประตูอยู่อ่าตั้งที่เขา เออ เอา
<laughs> เจอกันอีกแล้ว
ครับมาแล้วครับตอนนี้ทาง ขบวนเจ้าบ่าวของเราเนี่ยจะเข้าสู่ ประตูบ้านของทางเจ้าสาวแล้วนะครับผมตอนนี้ครับเคลื่อนมาแล้วครับ เออครับโอ้โหครับ
อันนี้ก็จะเป็นในเอท่านผอโสพลนะคะ
ครับผม อ่าละครับตอนนี้ทางขบวนเจ้าบ่าวเข้ามาแล้วครับอ่าเดี๋ยวจะผ่านประตู ก่อนนะครับมีกี่ประตูเลยนะครับตอนนี้ทางทางเจ้าบ้านเจ้าสาวของเรา อ่ายินดีต้อนรับครับยินดีต้อนรับครับทางคณะเจ้าบ่าว เออ เออเสร็จละ แม่บัวอยู่ไหนแม่บัวอยู่ไหนเนาะนี่หาแม่บัวอยู่นี่พูดพูดพูดราคาประตู คือวันนี้เสียงแม่บัวใส่หลับอยู่ไหนล่ะ
โอเคจ้า
เออเนาะ
ของหนูลง YouTube ผานกเค้าบ้านเฮานะ ค่ะ หนูไม่ช่อง YouTube โอเคค่ะ
ลูกหลานเลยอยากมาเบิ่งค่ะใส่สนุกจ้า
เดี๋ยวพี่เข้าไปอันนี้เด้อ
โอ้ยเดี๋ยวมาดีแท้ลูกจะกลับยังไงเป็นอย่างไปประตูตรงข้ามไม่โดนมาถึงที่
เออ
เดี๋ยวเงินมากองเดี๋ยวทองมาอยู่เดี๋ยวเงินมาเผยเดี๋ยวเคยมาให้พ่อแม่เจ้ามาอยู่ก้อนมาขอแล้วค่ะ
เดี๋ยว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 จะพังด้านอะไรก็ได้ เออ โอ้โหจะเอาคุณต้องบอกว่าจะใจใจมันเขาเลยเออมันเอาหน้าไม่ต้อง
เอาพี่หลบทางนี้ก่อนลูก เดี๋ยวเอาบรรยากาศทางนี้
เออเอาแล้วบอกเอาอีกคำนึง
เอาอย่างไรล่ะ
อันก้อนสิบห้าด้านแรกเอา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 
โอ้เขาเขาไม่ง่ายอ่ะ
เออ
เอาไปสิได้จ้างเขาเขา
โอ้ยคุณละเนาะ
เอาไปที่เขาไม่ได้ไกลคนนี้มันสิจ้า จ้ารถเอาแพ้เราเรียกมันสิจ้า
อันแม่บัวแม่บัวจะว่าใจเต็มตึ๊บๆเลยแต่อย่าเขาพักเลย
เอาจ้างไปจ้างเนาะเอาไปจ้างเอามาพบว่าเป็นผงพายเลยค่ะเป็นบ่จ้างเลี้ยงจ้างจ้างเป็นค่ะผ่านประตูเลยค่ะ
เออ โอ้ เอาเอาไปดิโอ้เอาครับเจ้าบ่าวเจ้าบ่าวไปอ้าวมาเลยโอ้ย นี่เจ้าบ่าวใจปั๊มเลยครับครับอ้าวโอเคครับโอ้เอา เออเออ
มาจูงให้แน่ลูกเคย
ใส่ละผู้ใดจูงแขนเออเอาเอา ครับครับครับเนาะอ่ามีผู้จูงแขนเจ้าบ่าว
พี่เปียหลบดีๆนะหลบเดี๋ยว
เอาประตูได้อีกบ่เนี่ยประตูได้อีกเออมีจักประตูอันนี้ประตูแรกนี่
ประตูเป็นตับ
นี่โอ้ครับครับ
พาจังไปแล้วเด้อ
ครับผม โอ้ เอาเอามาดิเดี๋ยวบัวเดี๋ยวมีประตูสองได้ป่ะนี่มีด้านสองอีกได้ป่ะ ด้านสองก็ยากมันจะเบ้าใจลูกเดียวมันคุณอ่ะ ใจปั๊มนะจะเบ้าอ่ะอ้าวโอ้ยครับบัดนี้เอาด้านสุดท้ายนี่ส้มสีหนักแน่เลยจะเบ้าด้านสุดท้าย เออคุณอ่ะโอ้ พูดถึงด้านที่จะพ้นงานเป็นคนเนี่ยเออคุณอ่ะเนาะอุ้ยคุณรักษาด้านที่จะพ้นสวยๆงามจะว่าตัดสินใจดีนะเอาแบบใจปั๊มเลยครับอ้าวแม่บัวแต่เราใส่แล้วแม่บัวไปใส่ดีกว่าเอ้ยมาไอ้จะไม่ซอยไปเลย เอาแม่บัวไม่ต้องไปด้านสุดท้ายด้านสุดท้ายด้านสุดท้ายต้องเขา เร็วเร็วแม่บัว เอาด้านสุดท้ายโอ้ด้านป่าด้านป่า
ด้านป้าด้านป้า
เออ เออ
เพื่อนด้านป้า หนักหนักเขาก็พอใจให้ไปเลย โอ้
คุณอ่ะ
เอาไปว่าเรามาพักไปว่าหลายกว่า
เจ้าเบ้าว่างเต็มเต็มกระเป๋าอยู่เมื่อกี้เนี่ยเต็มกระเป๋าอยู่นะครับโอเคนะครับอ้าวเจ้าเบ้าตัดสินใจแล้วเนี่ยเออคุณอ่ะโอ้ยครับอ้าวขอเสียงปรบมือดังๆนะครับโอ้โหครับ พวกเขาเนี่ยใจตุ้มตุ้มมันตอนดังเนาะ
ว่าสั้นเหรอเนี่ยล่ะ
โอเค
วันนี้ด่าเงินล้านเลยนะด่าเงินล้านไม่ด่าเงินไง
โอ้
ด่าเงินล้านไม่พอ
เออ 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 เออเอาเอาเลย โอ้ โอ้ย
พอไหนพอล้านพอได้
เออ เออครับครับ
เลยพอที่
โอ้ยเขาแท้เขาแท้ไปเลยครับบ้าครับอ่าโอเคครับ
เก่าพอ เชิญเลยค่ะ เชิญเลยค่ะอาจารย์ไหมอาจารย์
ครับ
อาจารย์ไหม
ครับผม
มาให้จังน้อยนะด้วยอาจารย์
เอาไอไอตัวไอตัว
อันบางหนึ่งคุณแม่ทั้งบ้านดีเนาะค่ะเนาะบัดนี้ฝ่ายเจ้าว่าสิว่าขอให้รวยขอให้รว้ยที่มาช่วยงานบุญวันนี้
โอ ท่านเจ้าบ่าว เอ้าเอ้า
ให้โชคดีโชคดีขอให้สุขมั่งมีและขอให้รวยขอให้รวยขอให้เงินไหลกองขอให้ทองไหลมาสาธุสาธุเนาะจ้า
เออ ครับ
นางเอกหมอลำก็
โอ้ยครับเอาเชิญครับเชิญคณะเจ้าบ่าวนะครับเออ
หมอลำเก้าจ้าหมอลำเก้า
ครับเชิญไปเลยครับครับเออเอาเข้าประตูไปเรียบร้อยนะครับโอ้ทางคณะเจ้าบ่าวนะครับแม่ท่านเดินทางมาไกลทีเดียวนะครับโอ้โหจาก เอ่อ ทางสีฐานนะครับของเราอ้าวสวัสดีครับ
อ่ะมาแล้ว
โอ้ครับเชิญครับเชิญครับทางคณะเจ้าบ่าวของเรานะครับวันนี้คุณพ่ออมรคุณหาคุณแม่โอ้
มาจ้าเจ้าสาวกับเขาเป็นตรงไอ้พิธีแล้วเนาะจ้า
โหยินดีเป็นอย่างยิ่งเลยทีเดียวนะครับ ครับผม
ปนครบ้านเฮากับสิฝากไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะจ้าเดี๋ยวสิอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆเนาะจ้า
อ่า อ่าอันนี้ก็ ครับ โอ้
สวัสดีจ้า ค่ะ
ครับ
เดี๋ยวแม่เก็บไว้ให้ลูก
อันนี้